สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางหวยลาวสตาร์ลาว Vip ลาวสตาร์ Vip มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ของงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะอ่าก่อนไปรับชมเราก็มาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบห้า กันก่อนนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า ลาวสตาร์ออก ศูนย์สี่สาม นะคะ ศูนย์สี่สาม ตารางกำลังวันมานะคะ พี่น้องจ๋า เด่นวิ่งรูดมานะคะที่สี่นะคะ อ่า สี่สาม เข้าตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าตัวที่น้องหวึงเจาะด้วยนะคะ ตารางกำลังวันก็เข้าสามตัวนะคะ ส่วนล่าง เจ็ดหนึ่ง นะคะ เจ็ดหนึ่ง ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนลาว Vip หนึ่งเก้าสาม สามมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เก้าสามสามเก้า น้องหวึงก็ไม่มีเนาะ ตารางกำลังวันก็มีแค่สามนะคะ ส่วนล่าง เจ็ดหนึ่ง เหมือนกันเลย อันนี้ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนลาวสตาร์ Vip ออก สี่แปดสี่ นะคะ อ่า เด่นวิ่งรูดสี่มาอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน แปดสี่ แปดสี่สี่แปด ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋า น้องหวึงก็เจาะไม่เข้าเนาะ ในตารางกำลังวันก็ไม่มีนะคะ อ่า ส่วนล่างออก สองศูนย์ อ่า น้องหวึงมี ศูนย์สอง นะคะ พี่น้องจ๋า ลาวสตาร์ Vip เข้าล่างตัวกลับนะคะ ตารางกำลังวันมีนะคะ สองศูนย์ อ่า ส่วนลาวสตาร์เข้า สี่สาม ตรงๆ แล้วก็เข้าตารางกำลังวัน สาม ตัวนะคะ อ่า ก็ฝากตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ พี่น้องจ๋ายินดีกับ อ่า ผู้โชคดีด้วยนะคะ ตารางกำลังวันเข้านะคะ เมื่อวานก็เข้านะคะ อ่า มาตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบหก เนาะ วันที่ ยี่สิบหก นะคะ อ่า สามลาวเลยนะคะ พี่น้องจ๋า มาดูตารางกำลังวันกันนะคะ ตารางกำลังวัน ตารางกำลังวันก็จะมี เจ็ด แปด สอง เก้า หก สี่ นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า เด่น เก้า วิ่งรูดที่ หก กับ สอง นะคะ อ่า ส่วนตัวเจาะนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเจาะนะคะ ก็จะมี เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าแปด นะคะ ส่วน สอง กับ หก นะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน หก ก็จะมี หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปดนะคะพี่น้องจ๋าหรือใครจะเลือกหกเก้าลงมาก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าสับในตารางกำลังวันเนาะ อ่าส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันน้องหวึงจะดึงสองลงมานะคะ สองสอง สองแปด สองสี่ สองเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้สำหรับแนวทางของวันที่ยี่สิบหกนะคะ ลาวสตาร์ลาวลาว Vip แล้วก็ลาวสตาร์ Vip นะคะ อ่าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่าใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ก่อนออกไปน้องหวึงก็ขอกำลังใจด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะพี่น้องจ๋า อ่าส่วนใครไม่ชอบก็จับในตารางกำลังวันได้นะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะพี่น้องจ๋าขอให้อ่าพี่พี่ เอฟ ซี นะคะรวยๆเฮงๆนะคะขอให้เงินทองไหลมาเทมาค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ